ได้ยินที่ฉันพูดไหมดีนะฉันเป็นสาวแล้วนะ
ลอเรลฉันรู้
หมายความว่าไงเธอรู้จะไม่บอกเหรอ
<laughs> ไม่บอกก็รู้ทำได้ยังไงนี่เธอยังเด็กนะลอเรล
ไม่ใช่นะดีน่าฉันเป็นสาวแล้วฉันอายุ18ฉันเป็นสาวแล้ว
ออกกำลังกายกันไหมฉันกำลังทำนี่ไง
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนนะคะในไลฟ์นะคะเดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะคอยสอดส่องคอมเมนต์ของทุกคนด้วยนะคะ
โอเค
เกมคนไหนที่ใช่เลยค่ะซึ่งเป็นการทายกันว่าสถานการณ์ที่ Shopee กำหนดให้เราเนี่ยจะเหมาะกับ member คนไหนทั้ง4คนบ้างนั่นเอง
โอเค
ต้องตอบพร้อมกันเลยใช่ไหม
ตอบพร้อมกันเลยแล้วก็เดี๋ยวจะถามว่าเหตุผลทำไมถึงเลือกเขาคนนั้น ถ้าต้องติดเกาะคิดว่าอยู่กับใครแล้วรอดคะ1 2 3ฟอน
ต่อไปเหรอ
ได้มาพูดก่อนว่าทำไมเลือกฟอนคือเพราะว่า พอรู้สึกว่าสนิทแล้วก็เคยแบบเหมือนใช้ชีวิตอยู่กับฟอนอะคือเลยรู้ว่าแบบว่ามันจะเป็นคน ประเภทไหนอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันจะมีความแบบว่า แบบ ฮะฮะฮะแต่ว่า พอแบบจะแก้ปัญหาในการแก้ปัญหาคือเหมือนมันจะไปด้วยกันได้อะรู้สึกว่ามันเข้ากันในการแก้ปัญหาอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่า
สองคนเนี้ยยังไงอ่ะ
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
พี่พูดน่ารักเหมือนกันอธิบายที่ไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าเวลาอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าแก้ปัญหาได้อะไรเงี้ย ใช่ประมาณนี้
ไม่ได้
ไปข้อต่อไปไปข้อต่อไปดีกว่า
เปลี่ยนไวใช่ไหมเราอ่ะ
ข้อที่2นะ
จริงไหนๆจังก็มาแหละถามหน่อย
ว่า
จังอะลง story คู่เปี่ยมบ่อยมากจนพี่แบบค่อนข้างจะสงสัยจริงๆแล้วล่ะ มันมีความคับแคบเรื่องใจพี่มานานแล้ว แบบว่าจนพี่อยากจะรู้แล้ว ทีแรกก็คิดว่าเอาไม่ใช่หรอกก็เพื่อนแหละ ตอนนี้คือเฟื่อนหรือเปล่าวะ
เพื่อน
คือ เฟื่อนอะเฟื่อนที่เป็นมากคือมันเป็นเพื่อนใช่ไหมระหว่างเพื่อนกับแฟนใช่ไหมก็เลยเอาคำขั้นกลางมาก็คือเฟื่อน คือแบบ มันยังไง วะ ยังไงอะ ไม่ได้ shipper แต่คือพี่เป็นคนที่ไม่ใช่สาย shipper แบบนานๆทีเปิดมา IG อ่ะพี่เป็นคนที่แบบลงรูปเสร็จปุ๊บพี่ออกพี่เป็นคนตั้งเวลาลงรูปอะออก แล้วคือพี่ทุกอย่างเวลาพี่ลงอะไรพี่จะตั้งเวลาไว้ว่าตอนคืนก่อนนอนปุ๊บคืนนี้จะลงกี่โมงอะไรอย่างนี้ ประเด็นคือแต่ทุกครั้งที่พี่จะลงรูปลงอ่ะตั้งเสร็จปุ๊บพอพี่เปิดเข้ามาตอนเย็นพี่ก็จะเห็นแบบทำไมมันลงคู่กันวะ แรกๆก็ไม่คิดหลังๆมันแบบว่า
เริ่มแล้ว
สงสัยอ่ะ บอกได้ไหมความจริงเนี่ยคืออะไร
ต้องเรียกเขามาแถลง จริงเหรอ นี่คือลากมาเพื่ออันนี้เลยเหรอ
ก็เป็น ก็ไหนๆเข้ามาแล้วไงก็มันเป็นอะไรที่มันสงสัยไงก็เลยแบบเพื่อนหรือเปล่านะ
เออ เออ ไม่รู้สิ
อะไร มีคนบอกว่าฉัน ship มิ้นพาเปล่าฉันไม่ได้ ship คือฉันไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรรู้แต่ว่าไฟในใจฉันแบบว่าไฟมัมหมี่มันแบบว่า
ไฟมามีมันร้อนรน
เธอเป็นมัมหมี่เหรอ
ไฟมัมหมี่มันร้อนรนเหมือนมันมีอะไรรนก้นอะ ก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรมันเรียกว่า ship บอก
ตรงนี้พี่ปล่อยให้หนูข้างล็อกไปก่อน
โอเคได้ข้างรัก
ไว้เดี๋ยวเจอกันน่ะ หนูบอกเลยว่าพี่ต้องเขินจริงๆหนูยังไม่
<laughs> พี่จะจ้างเสียอาการแล้วนะ
ก็จุดประสงค์เธอยังไม่ชัดเจนคำตอบของฉันก็เลยมัวมัว
อันนั้นน่าต้องปกแล้วอันนี้เพิ่งกดฟิลเตอร์เลย
เอาหนูอยู่มาด้วย
เอ้ยมา
มัน
ความจริงอยากแซวอ่ะ พี่
เซว่า
ยังหมั่นไส้ไม่หายนะพวกเธอแบบดูแฟนมากจนพี่ชอบคำนี้
โอ๊ย
ไม่ได้อะไรแต่ทำไม feel แฟน
อ๋อพี่แพนด้าหนูจะบอกตอนถ่ายมันไม่ feel นั้นคือตอนถ่ายมันแบบ
อย่าเล่า
มันไม่ feel นั้นเลยแล้วหนูแบบเพิ่งไปเห็นว่าพาขวัญใส่เพลงใช่ปะใส่เพลงบิวเข้าไปอีกหนูก็เลยแบบเหรอวะมัน
ตอนถ่าย
feel นี้เหรอวะทำไมตอนถ่ายมันไม่ feel นี้วะ คือตอนถ่ายแบบ
ไม่ไง
จริง
ตลกมาก
ไม่อะคือหาเพลงใส่ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเลย <laughs> ตอนถ่ายอะคือ ครูให้ทำอะไรนะ คือเรียนคาร์
ครูให้ ครูอะคอมเมนต์พาขวัญอยู่ตอนนั้นอะพาขวัญเพิ่งร้องเพลงเสร็จป่ะหรืออะไรก็ไม่รู้อะตอนนั้นอะ
ใช่
นั่นแหละ
เสร็จแล้วพอหันเราครูกำลังพูดอยู่พอหันก็เลยเอากล้องขึ้นมาแล้วพอหันคือตั้งใจนั่นแหละแต่ว่าคือเห็นพี่ขมิ้นก็เลยแบบแบบอันนั้นดีก็กดเสร็จแล้วอยู่ๆแบบพี่ขมิ้นก็คือแบบหน้าตลกอ่ะ
อ่ะ
<laughs> แล้วหันก็เลยขำแล้วก็ลืมว่าตัวเองอ่ะลืมปิดไมค์
อ๋อเออ
แล้วก็คือ แล้วก็แบบ
ครูก็รู้ดิ
ใช
ใช่ค่รูแบบว่าหัวเราะอะไรอ่ะ
ครูบอกว่านินทาครูเหรอหนูก็แบบไม่ค่ะครูไม่พวกหนูไม่ได้นินทาครู
คือแบบมันคนละ feel เลยอ่ะก็เลยหาเพลงมาใส่ ก็คือเพลงมันขึ้นเป็น
โอ้
อืม
อันดับต้นๆไง
เอาเหรอ
มันเวลาเลือกเพลงมันจะมีฮะ
ก็เลยกด ก็เลยกดเพลงอันนั้น
ใช่
คือพี่บอกว่าอือหืออะไรมันจะขนาด มันแบบว่า
พี่แพนด้าคิดไปเองอันเนี้ยคือสายชิปที่
ไม่ได้คิดไปเอง
จริงมันไม่มี
แท้ทรู
ก็ดู
อะไรเลย
เธอแบบเปิดมาพี่บอกอุ๊ยขมิ้นมันน่ารักแต่ทำไมมองไปมา
เออ
มัน feel แฟนวะ
มันเป็นเพลงไงเพลงมันบิว
อะไรวะ
เออแต่จริงๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่าเปิดเพลง
คือแบบตรงนี้ก็อยู่บ้าน
อืม
มันอาจจะเป็นที่วิดีโอเองหรือเปล่าเขาแบบไม่ เออนั่นแหละ
จริงเหรอ
ไม่ต้องเลย
บอกฉันที่ว่าจริงหรือฉันคิดไปเอง
1 2 3ยกมือ
โอ้โห ขอพูดว่าชอบเหมือนกันนะคะ
ซีรีส์เกาหลีอะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
จี้อะไรกันครับเนี่ยจี้
ไม่แต่คือวีอ่ะบ่นถึงพี่มามิงบ่อยมาก
เฮ้ยเราน้อยใจป้ะเราน้อยใจ
ฮะ
เราไม่น้อยใจ
ทำไมหนูต้องน้อยใจ
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ก็ชื่นชมกันวีชื่นชอบมากๆนะคะเย้
แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร
ไปพบกับน้องเนยและน้องน้ำหนึ่งจากวง BNK48 กันเลย ขอโทษนะที่เราสองคนพูดเพ้อเจ้อกันจนแบบน้องๆต้องรอนานนะคะ
แต่ถามคำเดียวเลยเป็นแฟนกันปะคะ
แล้วไปแล้วไป ฟ้าถามหน่อยสิฟ้าถามหน่อยสิอยู่ๆเนี่ยก่อนอื่นเลยก่อนที่จะแบบมารู้จักกันมากกว่านี้นอนอนอที่แบบชาว Shopee พิมพ์ไม่อยู่ตอนนี้มันมีที่มาที่ไปจากอะไรเหรอคะ
อุ้ยแต่เป็นไรคะเรา
มันเขินมันคิ้ว
เหมือนนั่งแถลงข่าวเลยค่ะ
ใช่วันนี้คือการส่งไมค์สัมภาษณ์ค่ะ
จริง
มาจากนอนน้อยนะค่ะ
นอนน้อยนะอ๋อ
เป็นไปได้
ที่นอนน้อยนะนี่ทำอะไรกันอยู่อะคะ
อาจจะแบบว่านั่งช้อปปิ้งกับ Shopee ฝึกซ้อมก็ได้ ไหนๆก็มีตัวย่อนอนอนอมาแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวกับของรางวัลอะไรเลยนะคะอย่างแรกจะถามทั้งสองคนว่าการย่อนอนอนอเนี่ยสามารถเป็นอะไรได้บ้างเมื่อสักครู่มาแล้วนอนน้อยนะเราอยากจะรู้แบบชาว Shopee ว่าจะมีความ create ขนาดไหนอย่างนิวล่ะนอนอนอเป็นอะไรได้บ้าง
เนยนักน้ำหนึ่งนี่เนาะ
เอ้ยลิ้นไก่สั้นหรือเปล่าคะงงไปหมดแล้วนะคะงั้นถามทั้งสองคนก่อนเลยว่าวันนี้มาเขาเรียกว่าอยู่ในแคมเปญ Shopee กับเราสุขกับพวกเราเนี่ยวันนี้ตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนคะทั้งแบบน้องเนยและก็น้องน้ำหนึ่งเลย
ก็รู้สึกตื่นเต้น น้องเนยก่อนก็ได้
งั้นเดี๋ยวถามน้องเนยก่อนถามน้องเนยก่อน
ไม่รู้ว่ามันดีเลยหรือว่าใจตรงกันนะคะตอบตรงตลอดนะคะ
ดูออกเลยนะดูออกเลยนะดูออกเลยนะ
จากนี้ไปงั้นถามใครก่อนดีเนี่ย
น้องเนยก่อนก็ได้ค่ะ
ถามน้องเนยก่อนเลยตื่นเต้นไหมคะมากับ Shopee รอบนี้
ค่ะตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็มันเป็นไม่กี่ครั้งด้วยที่แบบว่าเราจะมากันแบบสองคนปกติเราจะไปกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะแล้วรอบนี้ได้มาร่วมงานกับ Shopee ด้วยตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะยังตื่นเต้นอยู่
ก็ไม่แปลกก็เขารักกันสองคนเขาจะมาทำไมหลายคนอ่ะ
โอ้ยนิว ชงขนาดนี้เป็นบาร์เทนเดอร์ไหมคะ งั้นเอาอย่างนี้ในช่วงนี้นิว
คือขาวนะ
คือมั่นใจเลยว่าระหว่างที่เราเนี่ยอาจจะแบบทำกิจกรรมได้ไม่เหมือนเดิมเนาะด้วยสถานการณ์ต่างๆเนี่ยน่าจะมีการแบบกิจกรรมที่ทำอยู่ที่บ้านการกักตัวบางคนเลือกที่จะดูทีวีบางคนดูหนังดูซีรีส์ด้วยนั่นหรือบางคนเลือกจะคอคุยกับแฟนหรืออะไรแบบนี้ก็คือแล้วแต่ว่าจะทำอะไรกัน
แล้วนี่คอคุยกับแฟนคอคุยกันบ้างไหมคะ
<laughs> คือเอาจริงขนาดคือ
ตอนนี้เรามี meeting ยูออนไลน์คุยกับแฟนคลับนะคะ
หมายถึงว่าคุยกับแฟนคลับเนี่ยแหละได้คุยกับแฟนคลับกันบ้างหรือเปล่า
นึกว่าเป็นแฟนกันก็เลยคุยกัน
เราอย่าเพิ่งไอ้นี่สิให้เขาเป็นคนตอบเองเขาเป็นคนตอบเอง
ไม่ดูไม่ออกเหรอดูไม่ออก
คือเอาจริงถามว่าดูออกไหมก็ดูออกแต่ตามสคริปต์บอกว่าให้แก้เป็นดูไม่ออก
คนที่เป็นเพื่อนกันคุยกันบ่อยไหมคะ
แล้วทางฝั่งของน้ำหนึ่งล่ะคะมีเรื่องไหนแนะนำไหมกับชาว Shopee
อ๋อคือตอนนี้ปกติน้ำหนึ่งจะไม่ค่อยได้ดูซีรีส์เยอะเท่าไหร่ค่ะเพราะเป็นคนที่แบบถ้าดูแล้วจะติดซีรีส์มาก ก็คือจะดูแบบมาราธอนเลยอะไรอย่างงี้ก็เลยจะแบบไม่ค่อยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยง ในการที่เราจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ก็
แล้วถ้าเทียบ
เลย
ถ้าเทียบระหว่างซีรีส์กับเนยนี่ติดอะไรมากกว่ากันนะคะ
โอ้ ตอบดีๆนะ
ติดหมอนค่ะติดหมอนค่ะปกตินอนอย่างเดียวเลยค่ะ
เรามีหมอนนะเรา
ต้องชิปเขา
ฉันชอบมากเป็นคนติดหมอนค่ะเรามีหมอนเนาะ
From the top, make a drop, that's a web. From the top, make a drop, that's a web. Macaroni in the pot, make it drop.
พี่มินพี่พาทำอะไรอ่ะ ไม่แบ่งหนูเลย อ๋อเขายังไม่มา วันนี้พี่พากับพี่มินเลี้ยงใช่เปล่า
This ain't build a bitch. You don't get to pick and choose.
Boy, you got me hooked onto something. Who could say that they saw us coming? Tell me.
เธอ เราเป็นแฟนกันใช่ปะ แล้วถ้ามีคนมาจีบเธออ่ะ เธอจะบอกเขาว่าไงหรอ
ไม่ต้องการแฟนใหม่ไม่ต้องการแฟนเพิ่ม
แล้วถ้าเขาเป็นคนที่เธอแอบชอบอ่ะ
กับแฟนเคยเมียแต่ตอนนี้เลิกกันแล้ว
ว่าไงนะ
ฉันจะเอาเธอมาเป็นแฟนให้ได้ เธอได้ยินไหม